ขอขอบคุณ คุณศตวรรษ สถิตานนท์ ค่าเครื่องสำอาง <laughs> อันนี้ไม่ได้ระบุว่าให้แอดหรือว่าให้ทีมพากย์นะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณ คุณธวัชชัย หาญเจริญ ครั้งหน้าก็สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีเหล่าทหารทุกนาย เหล่าผู้บัญชาการเข้าใจดีว่าในการติดตามข่าวสารการรบอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้พวกนายทั้งหลายเกิดความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเราเหล่าเสนาธิการและผู้บัญชาการเองก็กำลังตกอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เนื่องจากมีพรรคพวกของพวกเราหนึ่งคลิป ได้ถูกฆ่าปิดปากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเราล้วนโดนขู่ที่จะลอบสังหารจากกองกำลังพิเศษต่างชาติที่มิอาจเอ่ยนามได้ เนื่องจากเกรงว่าแม้แต่คลิปนี้ก็จะพลอยบินไปด้วย ขอให้นายทหารทุกนายที่ติดตามสถานการณ์การรบอย่างใกล้ชิด เข้าไปกระทืบไลค์บนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วย หากต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเหล่าผู้บัญชาการ พวกนายสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้โดยตรง เราจะสามารถสร้างฐานทัพที่มั่นคงและแข็งแกร่งขึ้นมาได้หากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เลิกได้
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ท่านผู้บัญชาการครับ ท่านอย่าทำหน้าแบบนั้นสิครับ ที่ท่านทำหน้าตาแบบนั้น เพราะว่าท่านต้องขายหน้าต่อหน้าคนอื่นๆ เพราะว่าฝีมือของผมงั้นเหรอครับ นายเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว ตาแก่หลิว ตาแก่จาง และฉันได้พยายามอย่างหนักในการฝึกฝนนายขึ้นมา ถึงแม้ว่านายจะไม่ได้โดนเลือกเป็นกัปตันก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่นายจะได้ที่โหล่ใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้ว การที่ผมได้ที่โหล่ก็เพราะว่าผมจงใจนะครับ ฮึ นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าฉันเป็นคนฝึกแกมากับมือ นี่แกคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าแกแกล้งแพ้น่ะ แต่ว่านายกลับไม่สู้เจ้าพวกนั้นกลับเลยแม้แต่นิดเดียว นี่มันไม่ใช่วิธีของนายแล้วนะ มันก็แค่เกมน่ะท่านผู้บัญชาการ มันไม่ใช่ว่าผมบาดเจ็บหรือตายจริงๆสักหน่อย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ผมได้คอยตรวจสอบพวกเขา และศึกษาวิธีการต่อสู้ของเจ้าพวกนั้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เจ้าพวกนั้นทุกคนนั้น เหมาะสมที่จะเข้าร่วมทีมกันอย่างลงตัวเลยล่ะครับ ถ้าหากว่าพวกเราทั้งห้าคนทำงานร่วมกันแล้วล่ะก็ ผมมั่นใจเลยว่าเรามีโอกาสอย่างน้อย ห้าสิบห้าสิบ ที่จะชนะศัตรูทุกคน ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครก็ตาม เฮ้อ แกพูดอย่างเดียวก็ง่ายนี่หว่า นี่แกอย่าลืมนะว่า กัปตันของพวกแกน่าจะเป็นเจ้าสกอล่านั่น ดังนั้น แกไม่น่ามีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งง่ายๆแน่นอน อีกทั้ง แกยังจะโดนบังคับให้ทำตามคำสั่งของเขาอีกด้วย แล้วแกจะมั่นใจในห้าสิบห้าสิบของแกได้ยังไงกันล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมมันก็แค่นายสิบนะครับ ท่านผู้บัญชาการ ผมจะไปสามารถเป็นผู้นำของกลุ่มนายร้อยได้ยังไงกันล่ะครับ แล้วก็มันไม่ใช่ว่าทุกคนในที่นี้คิดว่าผมมาที่นี่เพื่อให้โควต้าของเราครบงั้นเหรอครับ ซึ่งทุกๆคนที่มานั้นต่างกับผมอย่างลิบลับ ทุกๆคนที่มาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นั้น มีความลงตัวอยู่ก่อนแล้ว โดยไม่ต้องมีผม งั้น นายก็จะผลักดันตัวเองให้เป็นม้ามืดสินะ นายจะต้องทำให้ทุกๆคนตกใจในฝีมือของนายให้ได้ ท่านพูดถูกต้องแล้วครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงได้มั่นใจในทีมนี้ครับท่าน ตอนนี้กลับมาที่คำถามเดิมได้แล้ว นายไม่ใช่กัปตันของทีมนี้ งั้นทำไมทีมนี้ถึงจะต้องฟังที่นายพูดด้วยล่ะ เอ่อ สำหรับเรื่องนั้น ผมคงต้องรอให้ถึงการแข่งขันจริงๆสักก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมอาจจะได้ความไว้วางใจมาจากการแสดงฝีมือของผมครับ เฮ้อ งั้นสุดท้ายแล้ว แกก็ยังไม่มีแผนที่จะรับมือในเรื่องนี้งั้นสินะ เฮ้อ แล้วมันยังไงกันล่ะครับ ถ้าหากว่าผมเป็นคนที่วางกลยุทธ์ของทีมนี้ ลูกทีมคนอื่นๆ ก็จะมัวแต่คอยทำตามคำสั่งของผมครับ ฮ่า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  ลี นายได้สรรหาทหารหนุ่มไฟแรงมาได้แล้วสินะ ฉันยินดีกับนายด้วยนะ ท่านผู้บัญชาการใหญ่ อ่า เจ้าหนู รับไป นี่สำหรับนาย ท่านผู้บัญชาการใหญ่ครับ นี่มัน ฮึฮึ นายดูเองก็แล้วกัน ฮึฮึ รายละเอียดในจดหมายก็คือ จากที่ได้ทำการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน จากตัวสมาชิก และศักยภาพของทุกๆคนในทีม หลังจากที่ได้ทำการต่อสู้ด้วยระบบจำลองที่ศูนย์บัญชาการใหญ่แล้ว ได้ผลดังนี้ สิบเอกลั่วเชง จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีมในการแข่งขันของหน่วยรบพิเศษระดับชาติในปีนี้ สำหรับการวางยุทธวิธีในการสู้รบนั้น คณะกรรมการได้ตัดสินให้ร้อยโทวูจิงรับตำแหน่ง และจะทำการประกาศอย่างสาธารณะด้วยว่าให้เขาควบคู่กับตำแหน่งหัวหน้าทีม แต่ว่าสิบเอกลั่วเชงนั้นจะสามารถกลายมาเป็นหัวหน้าทีมได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการ ท ท่านผู้บัญชาการใหญ่ครับ นี่มัน นี่มันก็คือจดหมายที่ว่า นายคือกัปตันทีมที่แท้จริง และสกอล่านั้นจะเป็นหัวหน้าทีมแค่ในนาม นายจะสามารถทวงคืนตำแหน่งนี้เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจนาย พอดีว่าฉันได้สังเกตการณ์ระหว่างที่นายทำการจำลองการรบอยู่ การที่ให้นายนั้นเป็นหัวหน้าทีม ศูนย์บัญชาการใหญ่เองได้เป็นผู้ตัดสินใจ ฮะ แกมีไม้ตายอยู่ในมือแล้วนะ เจ้าหนู ท่านวางใจได้เลยครับ ท่านผู้บัญชาการใหญ่ ผมสาบานเลยว่า ผมจะทำภารกิจให้ลุล่วงให้ได้ครับ สองวันหลังจากนั้น ทีมเขตตะวันออกเฉียงใต้ มารายงานตัวได้แล้ว เร็วเข้า เครื่องจะออกในห้านาที เอาละ พวกเรามากันครบแล้วสินะ ลั่วเชง เพราะว่าเรากำลังจะไปสู่สนามรบกันแล้ว ตอนนี้ นายบอกฉันมาทั้งหมดได้แล้วล่ะ เออ เออ กัปตัน หมายถึงอะไรหรอครับ การแข่งขันยังไม่เริ่มต้น นายยังไม่ต้องเรียกฉันว่ากัปตันก็ได้ ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่า นายได้กักฝีมืออะไรเอาไว้ไหม ตอนที่ทำการจำลองการต่อสู้น่ะ อืม ใช่แล้วล่ะ พวกเราก็สงสัยอยู่เหมือนกัน พวกคุณวางมาตรฐานของผมไว้สูงเกินไปแล้ว อย่าห่วงไปเลย ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เก่ง และมีฝีมือเท่าพี่ๆของผมคนอื่นๆ แต่ว่าผมจะทำตามคำสั่งคุณอย่างเคร่งครัด และไม่เป็นตัวถ่วงของทีมอย่างแน่นอน เฮ้เฮ้ นี่ไม่ใช่ว่า ทีมในเขตนี้ เป็นขยะอยู่ท้ายตารางมาโดยตลอดงั้นเหรอ ฉันยังได้ยินมาอีกนะว่า นายได้ทหารใหม่ เข้ามาร่วมทีมเพียงเพราะว่าต้องการเติมเต็มโควต้าทีมให้ครบน่ะ แล้วไอ้หนูนั่น มันจะมีชีวิตรอดอย่างนั้นเหรอ พวกนายอยากให้ทีมเราช่วยเหลือนายไหมล่ะ นี่แกอยากมีเรื่องงั้นเหรอ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลยครับ ผมได้ยินมาว่า พวกคุณนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด มันจะดีมากๆเลย ถ้าทีมคุณมาช่วยทีมเรา เฮ้อ ไอเด็กบักหำนี่ กล้าที่จะท้าทายพวกเราก่อนที่จะเดินทางอีกงั้นเหรอ ผมหวังว่าพวกเราจะได้เรียนรู้หลายๆสิ่งจากพวกคุณบนสนามรบนะครับ นี่แกพูดแบบนั้นหมายความว่ายังไงกันแน่ นี่แกกำลังจะบอกว่า แกหมายหัวฉันไว้แล้วอย่างนั้นเหรอ หืม หมายหัวงั้นเหรอ เปล่าเลยครับ ผมแค่จะบอกคุณว่า ผมกำลังนับอยู่ว่า ผมจะสามารถจัดการได้กี่คนก็เท่านั้นเอง ไอ้หนู แกนะแก เฮ้ เลยชี ช่างไอ้เจ้าเด็กนั่นเถอะ แกอย่าไปติดกับดักการยั่วยุจากเจ้าหนูนั่นสิ แต่ดูเหมือนว่า ไอ้ทีมที่มันได้ที่โหลมาโดยตลอดนั้น ในปีนี้จะมีเด็กไฟแรงอยู่ด้วยนะ ฉันจะคอยดูว่า แกจะมีความสามารถขนาดไหนบนสนามรบ <laughs> ดูเหมือนว่านายจะปิดบังความสามารถที่แท้จริงของนายจริงๆด้วยงั้นสินะ ดี ดีมาก ประกาศประกาศ ขอให้ทีมผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด จัดแถวอยู่ที่พื้นที่สี่เหลี่ยมที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ของแต่ละทีม ย้ำอีกครั้งว่า ขอให้ทีมผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด จัดแถวอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมที่จัดเตรียมไว้ให้ของแต่ละทีม ณ จุดรวมพล ดูเหมือนว่า ท่านผู้บัญชาการสีหน้าจะดูเคร่งเครียดกว่าปกตินะ และทีมอื่นๆ ก็ดูที่จะเริ่มตึงๆกันแล้ว ท่านผู้บัญชาการครับ มีปัญหากับภารกิจของพวกเรางั้นเหรอครับ ดูเหมือนว่า คราวนี้ทางกองทัพได้ตัดสินใจแล้วว่า จะให้พวกนายทั้งหมดใช้อุปกรณ์สงครามจริงๆในการแข่งขัน ทุกๆทีมนั้นจะถูกส่งไปพื้นที่ที่มีผู้ก่อการร้ายจริงๆอยู่ และเป้าหมายของพวกนายก็คือ ผู้ขายยาเสพติดระดับชาติ ยีหยุน ตอนนี้พวกนายมีคำถามอื่นอีกไหม พวกเราจะทำภารกิจให้สำเร็จครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ